เพลงเก่าอะเนี่ย
เพลงนารูโตะเว้ย
เพลงเก่าเก่า
โย โยโยโยมาโอ้ว่ายเหี้ยว่ายหน้า
เรากูเซียนก่อนใน Netflix มันมีอ่ะนาโตตอนเด็กอ่ะครบเลย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว ทำไมกูเป็นเวทแล้วทำไมไอ้หนุ่มเป็นบังกะลอ
แล้วทำไมกูเป็น บัชชาว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเกม
เอ้า
ไอ้สัตว์ ไอ้เงาะ
เฮ้ยตอนแรกมันก็ขึ้นเป็นแลมบาร์ดไหมกูไม่ใช่
จริง
เก
หาอะไรวะเนี่ย
ไอ้
ไอพีมันก็เป็นฟิลใช่ปะ
เหี้ย
เออ
โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ย
นี่อะไรกูเนี่ย บัชชาวอะไรวะ
เกมดีจริงๆเลยว่ะ เฮ้ยไอเวน
เฮ้ยนี่ไงเอาไป10 damage
นี่ไอเวน
ใครเขาต่อยอยู่ข้างนอกวะ
กูเนี่ยแหละเฮียไม่ออกหนีไปเลย ไอหานั่นน่ะต่อยเลยน่ะ อ้าวเฮียแม่ง <laughs> What the fuck
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เอาเกาะมาเดี๋ยวนี้
กูมีคนขึ้นมาอีก นอกแล้วเหลือตัวเดียว
มองไม่เห็นวะ
อยู่ข้างในเนี้ย
เฮ้ย
โดน
ล่วงล่วง
สวย ไอ้เหี้ยใครควันไอ้เหี้ยอะไรกันนักหนาวะเนี่ย รู้สึกเหมือนมีคนเลยใช่มีจริงด้วย
นะอยู่ยังไอสัตว์ อยู่บนนี้ตัวนึงเนี่ย เหี้ยของใครเนี่ย
กูปลา บ้านเลย
ปกติไปแล้วไปถึงไปเจอมันเลยอ่ะ
เห็นป่ะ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 
อุ้ยเหี้ยแม่งไล่
เงาะ
เฮ้ยมันมีมาอีก
กูเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยมีตีใหม่มาอีกมีตีใหม่มาอีก กูอยู่ตรงนี้นะกูอยู่ตรงนี้นะ
โอเคกูไปที่อื่นแล้ว
รู้เรื่องครับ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 เยอะมากครับ ว้าว
เหี้ยตรงนี้ เหี้ยลงไปแล้วเหี้ย
เฮ้ยกูเดียวมาแล้วนะเพื่อน กูเดียวมาแล้ว
เก็บสองเก็บสอง
โอ้โหไอพีมตรงมึงอะมีคน
โอ้ไม่ทันแล้ว
เก็บสอง
ไอ้เหี้ย
มาถอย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 มา มาไม่ได้
เก็บสามเก็บสาม
โอ้โห
หมดหมด
เฮ้ยเอาว่ะ
เร็ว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 
มีตีหนึ่ง มีตีหนึ่ง นี่วงอะไรไอ้
มงสองทุบทันปะวะทันแหละ
ข้างล่างนี่ได้ป่าวะเนี่ย มีชิวปะ
เออเอ้ยมีอยู่ ต้องวางไหมวะไม่ต้องหรอกมั้งให้แม่งมารุดเนี่ย ถ้ามันอยู่อ่ะ <laughs> ใช่ไหมพิมพ์
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วทำไมเปลี่ยนเป็นกิฟบอต้าวะเอ้า
เฮ้ย
ทำไมเหี้ยพีเปลี่ยนเป็นกิฟบอต้า
เฮ้ยเฮ้ย
เกม
เฮ้ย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 
เอาเกมไอ้เหี้ยเกมเอ้าวะ
เอ้าทำไมปลาเป็นยูต้า ดีเกิน
นั่นดิกูถึงงง
ดีจัดอะไอ้เหี้ย
คุณภาพอีก
จู่ๆก็เปลี่ยน
แล้วถ้ากูตายกูจะเป็นตัวห่าอะไรวะเนี่ยแม่งก็ไม่รู้
เอ้ยหรือมันเป็นอีเวนต์ของเกมวะ เราต้องดูดีๆนะเนี่ย
หรือมันเป็นที่เกมพัง
อะไรอ่ะ ก็ไปดู
อ้าวเชี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว What the fuck
อะไรกันอีกเนี่ย
ต้องกูผ่านไฟเดอร์วะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเลย
เดี๋ยว
เฮฟวี่กับกูเล่น ลำเพจกับอะไรวะ อะไรนะ เดี๋ยวมึงเจอคนห้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไอ้เหี้ย
บนเขาบนเขาเห็นปะเยอะเลย
กูอยากเดี๋ยวมึงคอยดู เดี๋ยวมึงคอยดูคนห้าวไอ้ฟุก จะกลับไปเก็บของตัวเองให้ได้
ไอ้บุ๊กสรุปมันจะเล่น
ทีแนวลูกพ่อ
นี่แล้วใช่ไหมเอานี่เอา
เหี้ย เสร็จกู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 เลยเนี่ย
ฮะแล้วทำไมกูเป็นบัตรฮาว
อ้าว
เออไอ้เหี้ยกูก็ไม่สังเกตไอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่สังเกตเลย
กูว่าอยู่ทำไมกูติ๊กแล้วมันพูดมากวะเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอไอ้เชี่ย ว้าว
นี่ไง
ไอ้สัตว์เออ
เงาะมึงมีอะไรมาแลกวะ มึงมีอะไรมาแลก
อะไรเนี่ย
มึงมีอะไรมาแลก
อะไร อะไรอะ
มีแถวแรกกูเก็บ กูใช้
มีตะโขบสีม่วงไปแลกตะโขบไหนคูณแปด
เออไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยบอกอย่า <laughs> บนตัวมึงอะสีม่วงๆเอามานี่
แหม
เอาเฮ้ยใจเย็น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  ขึ้นมาไม่ได้ด้วย
อะไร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 ของมึงอะไรของมึง
เฮ้ยโอ้โหอยู่ฝั่งนู้นจิบาตะฝั่งนู้นเลย
ไปจับมาจับมาจับมาให้คุณสิทำงานหน่อยดิวะ
ฝั่งนู้นนะขอย้ำฝั่งนู้น
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
คูณ10ซูมถึงโวย
ไม่อยู่ฝั่งหินน่ะไอสัตว์มึงซูมไม่ได้เชี่ย มึงซูมทะลุหินไม่ได้
คูณ10เลยนะเว้ยซูมทะลุออร่า
ทะลุ
ว่าดิ
ไอ้เหี้ยมึงเปิดขอบแล้วนะ
กูไม่น่ารักเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ยมันสแกนแล้ว
หลายรอบแล้วนะที่กูรักเพื่อนแล้วตายเนี่ยเหี้ย
กูจะรอดได้ยังไงโอ้โหไอ้สัตว์ เหี้ย แมนดี
จาก
มาเฮียตาสุดท้าย
ของชีวิตเพราะว่าเราจะจากโลกนี้ไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราจะไปไหนอะ
ไปโลกหน้า กูจะไปเกิดใหม่ในต่างโลก กูจะไปเกิดใหม่ในต่างโลกไอ้เหี้ย
จะไปเกิดในใจ ในปะ ไอ้ปะ
ไม่ได้
ไม่อะ
ก็ไม่ได้อะไอ้เหี้ยถามมากว่ะ
อ๋อสัตว์
ไอ้เหี้ยบอกไม่ได้ก็คือไม่ได้ดิจะต้องถามอีกแล้วทำไม
ก็ทำไมไม่ได้ก็ต้องรู้ก่อนไง
ก็ไม่ต้องรู้หรอกไอ้เหี้ยมันไม่ได้แล้วแหละ
มันก็คาใจดิ
อยากรู้ทำไมนักหนา เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องแต่รถของกู
อ้าวแล้วทำไมกู เดี๋ยว ทำไมกูเป็นเวทเดี๋ยวทำไมพวกมึงเป็นรับลายสองอันวะเมื่อกี้คืออะไรวะเอ้า
ชื่อ
ชื่ออะไรวะเมื่อกี้
เดี๋ยวอะไร อะไรวะ
นั่นน่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูเป็น
อะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้วเกมแม่งนอนน้อยเกินไอ้เหี้ย
เกมแม่งนอนเหรอ
เยอะ
โอ้
ว่าแล้วไอ้สัส รักกูไง
จบ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ไอ้สัตว์ มันไม่ยิงแล้วมันต่อยเลย ไอ้สัตว์
Oh yes.